ไป ลุงเสือภาษา
อันนี้
มาแล้ว
อันนี้เป็นกำลังใจจากแม่น้อยนะคะ แม่น้อยนิวยอร์ก ให้กำลังใจทุก สว ที่ทำงานกันวันที่ยกเสานะ ยกเสา นี่แม่แกระบุรายชื่อมาเลยแปดคนนะ แปดคน จับคู่ พี่แอนกับปุ๊ มาพี่แอนกับปุ๊ คนละ 500 นะคะ คนละ 500 พี่แอนกับปุ๊ แบงค์พันทุกคน
มืดบ่ทันได้ สว บ่ได้เลย
รับเสร็จแล้วฉีกครึ่งได้เลยนะ
ฉีกครึ่ง
ฉีกครึ่งได้เลย
คนละครึ่ง
ขอบคุณแม่น้อยนะคะ คุณแม่น้อย ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ
อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่
แม่น้อยค่ะ
มายินดีกับ สว นะคะ
มันเชื่อมอยู่มา
จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เอาย่ามาถือกล้องให้ป้า เจ้ารับแทนบ่
ใครรับแทน
เอามาลงมาก่อน มันจะเป็นคู่
มันจะเชื่อม มาถือกล้องให้ป้า
มาให้ไปจ้า
ได้อยู่
เอา
ถัดมา
มาเป็นคู่ไหม มาเป็นคู่จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เป็น
ให้จับคู่กันนะคะ
เจ้าเฝ้าตัดเหล็ก
มาก่อน
เอาเมียรับแทนเลยเด้อ ลุงเสือภาษาสองคนก็ 1,000
โอ้ย อายกันกันดึง
ขอบคุณแม่น้อยนะคะ
ฮะ
ใส่เงินบ่เป็น
ใส่เงินบ่เป็นละวะ ภาษาละวะ ใส่เงินบ่เป็น
มาคราวนี้ย่าชีกับ
บักน้อยๆ นะบ่เอา บักเสือแดงน่ะ
ย่าชีรับแทนมามืดออกเหล็กอยู่
อ๋อ ออกเหล็กอยู่ อ่ะ ถือไหม ฮะ
เออ ย่าชีรับก็ได้ไป นี่มันก็อยู่นี่ล่ะ
ย่าชีกับบ่าวมืด
ย่าชีกับ
ย่าขายกับฉีกเครื่องกันโลด
เออ
คนละ 500 นะคะ
ขอบคุณแม่น้อยนะคะ
อันนี้
ขอให้แม่น้อยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า อันนี้ของลุงกับของจ่าเอ็ม ป้าถือไว้ก่อน ของลุงของจ่าเอ็มป้าจะถือไว้นะคะทุกคน
จ่าเอ็มค่ะ
ขอบคุณแม่น้อยมากๆ นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมทำงาน ที่กระเป๋าเลยสิวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
สาธุ สาธุนะคะขอให้แม่น้อยอายุมั่นขวัญยืน
อาจจะใช้บ้างเล็กน้อย
ใช้บ้างเล็กน้อยนะ
เจริญรุ่งเรืองเด้อ
แจกลุงถาม
เข้ากระเป๋าแล้วเรียบร้อยเลยติ
แม่น โอเคแล้ว รับไปเลย
เอ้า บ่ได้ซ้ำบ่ อันนี้ต้องเอาเงินแล้วค่ะ
มาขึ้น หนึ่ง สอง สาม อ้าว ขึ้นได้ไหม หนักก้นแน่นอน อ้าว หนึ่ง สอง สาม ขึ้นได้ อ้าว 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 ขึ้นได้ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ มีลิง <laughs> มีลิงด้วย ลิงในโคกหนองนานะคะ ขึ้นได้นะคะ FC ขึ้น ตอนนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นได้แล้วนะคะ
โอ้ย ค่อยรู้ตัวนะนี่ง่าหมักม่วง
ก็ได้แล้ว มี
แม่
<laughs>
ตายแล้วบ้านนี้
โอ้ยเก็บได้แล้ว
อ้าวไปรับแล้ว
มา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 ย่ารับ
เอา เอาใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
เอาถุงมา เดี๋ยว
จริง
หนึ่งสองสาม
เอ
เออ
ดูดีๆไม่มีมะม่วง
อ
อีกลูกนึงนี่แอน
แก่เลย
ไหนไหน
นี่ลูกนึงนี่
ลูกอีกลูกไหน
ไปเก็บมันเถอะมันสมมันบ่แก่
มันส้ม
นี่เด่นลูกนี่เด่นเน้นภาษายังบ่
บ่แก่
งั้นก็ลงมา
มันยังไม่แก่เลยไม่
ลงมาได้ลูกเดียวลงมา
มันบอกว่าพี่ยังไม่แก่หรอกน้อง
อ้าวลงจากไหนย่าชิ
อ้าวได้ลงไม่ได้
อ้าว
อ้าว
ต้นนี้ ต้นนี้ปุ๊บ่
ต้นนี้ปุ๊ขึ้นนี้
ที่ไหนขึ้นบ่
เอาที่ไหนมา
ปุ๊พอแล้วต้นนี้ก็แก่แล้วเหรอ
ถ้าปุ๊ขึ้นนี้ถึงคราวแตกหักแน่
นี่ลูกเดียวนี่
เอาขึ้นเอาขึ้นบนน่ะขึ้นบนน่ะใครจะขึ้นต้นนี้น่ะ
ขา
เออเห็นไหมเป็นเหมือนเด็กไหม
ภาษาขึ้นต้นนั้น
ฉันจะเป็นลิงให้ดู
อ้าวอันนี้ก็ภาษานะคะ
อันนี้ลิงน้อยเด้อลิงน้อย
อันนี้ลิงน้อยลิงน้อย
มันบ่โยก ลิงใหญ่เมื่อกี้นี่มันทะลึกโคตรน้อยนี่บ่
แมนแมนหน่วยนั่นแหละหน่วย
แกบ่
มันกับบ่แก่เด้อล่ะ
นั่นแหละ ไม่หน่วยนั่นมันจะสุกแล้ว
นี่บ่
เออ
บนหัวบ่ อันนี้บ่
แมนถูกแล้ว
เออมันมาถูกมาภาษา
เออ
มันม่วงอีหยังบาดนี้
อ้าว อ้าวนั่นละอันนั้นลำสุก
นี่บอกลูกอันนี้กัน
สุกแดดสุกแดด
นี่ต้นนี้น่ะ
สุกแดด
โอ้ยอยากหัวเด้
นั่นแหละตรงมือตรงมือนั่นแหละมือนั่นแหละ
สุกแดด
อยากหัวเด
เออแล้วก็อีกสอง้ บนหัวภาษาบนหัว
เอาแม่เอาแม่เอาลงมาแม่นะฮับแม่
นี่ต้นนี้แก่เยอะ ต้นนี้มีแก่เยอะเยอะเยอะเลย เอออ่ะ
ไหนล่ะ
เอาแม่ปุ๊
มันก็บ่ทันได้แก่จัดเด้อนี่ก็ได้
เออนั่นแหละ บนหัวภาษาลูกใหญ่เลย
ไหน
บนหัวภาษา
นี่เหรอ
แม่นจ้ะ
ไม่ได้แก่เลย
เอามาปั้นไว้ด้วยนะยังไม่ได้ถ่ายเลย
มันยังหัวบักม่วงบ่
หมักมัวเอามาปั่นด้วยสิ
เอาไปลุงเด้
อ้าว เสด็จพี่คอยสอนนะ
ไอ้เฮ็ดจังไหน
โอ้ อันการกินอยู่กก
อยู่ต้นบักมืด
เอาพอละ
อ้าว
บักมืดไปกินอยู่บ้านลุงเตา
บักม่วงบ่แก่
นี่
เดี๋ยวถ่ายตั้งนานไม่ได้กด
พิสูจน์ให้ดูว่าสุกหรือไม่สุก
เอากินดู
อันนี้ลิงเล็กลิงใหญ่ลง
เอากินดูป้าดา
โอ้ยสุกจริง
แล้ว อันก้องจะคล้องจักกดบ่กดคือกันเบิ่งดู
สุกแดดใช่ไหม
เอาเบิ่งหนู
อุตส่าห์เอ้า
เอาเอา
สุกแล้วตัวนี้
สุกแล้วแม่นบ่
สุกแล้ว
หวานมากเลยย่า
เหรออ้าวถ้านั้นไปกินแต่แหวแดดนี่
หวานอีหลีเอาเหลือลูกนึงนี่
เอา
บ่
เหลือลูกนึง
เอา
เบิดเลย
เอามาใจ
หวานจริง
ได้ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว ลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เรามีลูกหนึ่งที่สุกแล้วนี่
ไหน
นี่ที่ต้นที่เราเก็บเมื่อกี้ไง
อ๋อ
อ๋อ
มา
มันไม่ได้สุกมันเหลืองเฉยๆมันแข็งอยู่
นี่สุกนี่สุกจริง
เอออันนี้
อ้าว
เฉยๆต้องไปบ่มก่อน
หิวหิวกัน
สุกอลีตินะมันมีแกแค่นี้
อืม
เอายืนกิน
เอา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 กินคาต้นบานนี่พี่น้อง
จริงนะเอา
หวานจริง
ไม่ได้พูดเล่นนะหวานอร่อยเลย
หวานหอม
เอา
หวานหอมมาก
เอากินเลย
โอ้สาธิตอยู่กับต้นเลยพี่น้อง
สาธิต
ดูลูก
ไม่มีเม็ดเลย
อืมอืมอืมอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วอันนี้ไว้เก็บอีกกูละ
อร่อยมาก
เดือนหน้าเนาะภาษาเนาะ
อาทิตย์สองอาทิตย์คุณเด้อ
โอ้อาทิตย์สองอาทิตย์คุณเด้อพี่น้อง
FC
มันไม่แก่นะคะ มันแก่แดดค่ะ
ลุงรับบลูแล้วลุงรับไม่ได้เห็นแล้วก็ว่าแต่แก
ไปบ้านนี้พี่น้อง
ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ไม่แก่
แปลกเนาะลูกน้อยๆนี่ทำไมมันสุกทำไมมันหวาน
เอออร่อยมากเลย
ลูกยังเขียวปื้อ
นึกว่าแต่ป้าดาพูดเล่น
เฮ้ยหวานจริง
ไป ไปต่อกัน
บอกฮักราคาแอนขึ้นนะแน่นอน
ภาษาปีนต้นมะม่วง
มันบ่อ่อนดิมันโดนแดดมันโดนแดด อ้าวสรุปมันแก่หรือมันบ่แก่มันแก่นะมันแก่อยู่
ภาษาขอเจ้าของเขาก่อน ห้องบอกเจ้าของเขาแน่อยู่ต่างประเทศ
โอ้ตาอ้วนมะม่วงสุกแล้ว ขอนะคะ ลูกละ500เดี๋ยวทำงานบ้านให้ค่ะ ลูกละ500เดี๋ยวทำงานบ้านให้นะคะ
อ่ะพิสูจน์พิสูจน์ว่ามันสุกจริงไหม เอาแม่เอาแม่มันสุกนะ
กันนี่เด็กเอามา
เอาแล้วบ่ เอามาปาดเบิง
หน่วยเดียว โอ้หาล่อซุ่มเจ้าหาล่อตะข่อยกินต้นมะม่วงเนาะ
ธรรมดามันละให้ผู้
เป็นเบิด
ล่อให้เมียสร้างขึ้นต้นไม้ สร้างวังเยี่ยม สายานะคะ สร้างวังเยี่ยม
อันนี้เมียช่างวังเยี่ยม
เมียสร้างวังเยี่ยมนะคะ